เจดีย์ที่วัดนะครับวันนี้ผมมาอยู่ฐานเจดีย์นะครับ นะครับ นี่รอบเจดีย์ก็จะเป็น พญานาคนะครับในบริเวณวัด นะครับ ให้ดูนะครับ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ มีสะพานให้เดิน นะครับมีสะพาน เดินสะพานเหล็กเดิน ไปไหว้พระ นะครับพอดีผมมาวันนี้เย็นแล้วไม่มีคน นะครับนุช นะครับมีพระ บรรทมนะครับนะครับพระ ประมันเกิดนะครับบริเวณวัด จากเจดีย์ชั้นบนนะครับผมขึ้นมานะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้า นะครับ บริเวณ เจดีย์ก็จะเป็นน้ำล้อมรอบนะครับ เจดีย์ที่ผมว่าเป็นพญานาค ทั้งสี่ด้านนะครับนะครับ นะครับ พอดีฝนกำลังจะตก นะครับ ให้ดูเบื้องต้น นี่ครับ บรรยากาศ ฐานปูด้วยหินอ่อนนะครับ ด้วยหินอ่อน นะครับ มีพญานาคคู่ ตรงประตูนะครับแล้วก็มีซุ้มประตู นะครับ ฝนกำลังกระตกท้องฟ้ากำลังสวย นะครับ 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 นี่ครับ สวยนะครับแล้วก็มีพระ แต่ละปางประจำวันเกิด รอบนะครับ นี่ครับทางลง นี่ทางลงนะครับ นี่คือด้านหลัง นี่ด้านหลัง ลงมาก็จะเจอพระ นี่ครับ ให้ดูนี่คือ หลังวัดนี่คือกำแพงวัดเนี่ยก็จะเป็นทุ่งนา นะครับ ทุ่งนาข้าวกำลังเขียว มีวิวเขานะครับ ครับผม กลับมาดูในวัดในวัดก็จะเป็นเนี่ยครับพระ นะครับ แต่ละปาง นะครับ แล้วให้ดู เนี่ยครับพระแต่ละปาง นี่รอบฐานเจดีย์ก็จะเป็นโรงนะครับ ให้ดูนะครับ น่าจะมีต้นไทรอยู่แต่ตอนนี้เขาโค่นไปแล้ว นะครับ เป็นหนงรอบนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นพระพุทธรูป นะครับ ให้ดู มีพญานาคนะครับ นี่ก็จะเป็นซุ้มประตู ฐานด้านล่างของเจดีย์นะครับ นะครับนี่ครับ นะครับ นี่อีกด้านหนึ่ง ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ขาวรอบนะครับ ก็มีรูป พระพุทธเจ้า แต่ละองค์นะครับ แต่ละ ยุค โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ